และก็ถามเราว่า นิฌาร์ม Do you want to do this? อยากจะทำไหม ภารกิจของจักรวาลนี้ ฉันว่าเธอเหมาะสมที่สุดแล้วในการทำ นั่งคิดบางครั้ง น้ำตามันก็ไหลค่ะ เพราะว่าผู้ที่เกิดใน หก เดือนต่อไปนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับแสงนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีผู้ที่เกิดในเดือนไหนกันบ้างนะคะ โดยเดือนแรกนะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Ten of Pentacles นั่นเองค่ะ ไพ่ Ten of Pentacles นะคะ ก็บ่งบอกเลยว่าในช่วงนี้นะคะ ทรัพย์ที่คุณจะได้รับนะคะ เป็นทรัพย์ก้อนโต ทรัพย์ก้อนใหญ่เลยนะคะ และแน่นอนว่าทรัพย์มาแสงมา อื้อหือ ปังสุดๆเลยนั่นเองนะคะ อ่ะ และต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ The Lover นั่นเองค่ะ ไพ่ The Lover นะคะ ก็บ่งบอกเลยนะคะว่าในช่วงนี้นะคะ ทรัพย์และแสงที่จะเข้ามาส่องหาคุณนะคะ สปอตไลท์ที่จะส่องหาคุณนะคะ เกิดจากเสน่ห์ของคุณนั่นเองค่ะ เสน่ห์ของคุณนะคะ จะเป็นตัวดึงดูดเงิน ดึงดูดงาน ดึงดูดโอกาสต่างๆ เข้ามาหาตัวคุณนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Eight of Pentacles นั่นเองค่ะ ไพ่ Eight of Pentacles นะคะ ก็บ่งบอกเลยนะคะว่าในช่วงนี้ทรัพย์และแสงที่จะส่องมาที่คุณนะคะ จะเป็นทรัพย์สินเงินทองที่จะสร้างความมั่นคงให้แก่ชีวิตคุณ จะเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ปังๆสับๆเลยก็ว่าได้นั่นเองนะคะ และแสงที่จะส่องเข้ามานะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่จะอยู่กับคุณไปอีกระยะหนึ่งเลย หรืออยู่กับคุณไปยาวๆเลยนะคะ หรือในอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็อาจจะใช้แสงที่ส่องเข้ามาในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากโอกาสทางด้านไหนก็ตามนะคะ ใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วจะเกิดความมั่นคงกับชีวิตคุณนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Eight of Pentacles นั่นเองค่ะ ไพ่ Eight of Pentacles นะคะ ก็ บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณทำมาต่างๆในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าคุณจะตั้งใจทำอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่นะคะ สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณพยายามมานะคะ จะส่งผลดีต่อชีวิตคุณ ต่อตัวคุณ ต่อการเงิน แล้วก็ต่อโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ขอให้ทำมันไปเรื่อยๆนะคะ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนนั่นเองค่ะ และผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Knight of Pentacles นั่นเองค่ะไพ่ Knight of Pentacles นะคะก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าในช่วงนี้หากคุณอยู่คนเดียวหรือว่าโฟกัสแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณพยายามทำอยู่หรือว่ากำลังจะทำนะคะให้ อยู่กับตัวเองแล้วก็ให้อยู่กับสิ่งสิ่งนั้นแค่สิ่งเดียวแล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่นะคะแล้วโอกาสก็จะเข้ามาทรัพย์สินเงินทองก็จะเข้ามารวมถึงแสงสปอตไลท์ที่คุณใฝ่หาปรารถนาก็จะเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะโอเคค่ะและสุดท้ายนะคะได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะและผู้ที่เกิดในเดือนธันวาคมนะคะไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Knight of Pentacles นั่นเองค่ะไพ่ Knight of Pentacles นะคะก็บ่งบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะโอกาสจะวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะคะในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็จะวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วอย่างเช่นเดียวกันนะคะและที่สำคัญนะคะหากในช่วงนี้นะคะคุณใช้มันยาร้อยเล่มเกวียนให้เป็นประโยชน์นะคะไม่ว่าจะทั้งคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะหากคุณนะคะนำมันมาใช้นะคะรับรองเลยว่าจะเกิดโอกาสที่ดีในตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะจะมีโชคมี การเงินการทองเข้ามานะคะรวมถึงแม้กระทั่งคนรักก็จะเข้ามานะคะแต่อาจจะต้องใช้มันยาให้เกิดประโยชน์นะคะจะต้องมีมันยาเยอะหน่อยนะคะแล้วช่วงนี้นะคะจะปังอย่างยิ่งเลยนะคะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงเดือนเกิดที่ในช่วงนี้โอกาสเข้ามารับทรัพย์รับแสงนั่นเองค่ะและแม่หมอนิฌาร์มสื่อจิตนะคะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย